แจกสูตรหมูทอดกระเทียมพริกสดเจ้าดังพัทยาฉบับแอบกินกัน มาเริ่มกันเลย เพื่อนๆสามารถใช้เนื้อหมูสันคอหรือว่าหมูเนื้อแดงก็ได้นะ แล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงต่างๆตามสูตรที่แจกให้ก่อนหน้านี้เลยนะ วันนี้เราใช้เป็นหมูเนื้อแดงติดมันนะหมักไว้ข้ามคืนเลย จะได้เข้าเนื้อ จริงๆเราสามารถเก็บหมูไว้ในช่องฟรีซถ้าวันไหนเราอยากกินเราก็นำมาชิลแล้วก็นำมาทอดได้เลย เวลาทอดก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงคนไปเรื่อยๆ พอเริ่มสุกก็ใส่กระเทียมสดแล้วก็พริกได้เลยนะ หลังจากใส่กระเทียมต้องหมั่นคนไม่งั้นมันจะนอนก้น แล้วพอกระเทียมเริ่มสุกกรอบก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลย เมนูนี้เพื่อนๆจะกินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ฟินทั้งคู่นะ วันนี้เราแอบใส่กระดูกอ่อนลงไปด้วย อร่อยมากฟิน กรุบกรุบ